สวัสดีค่ะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของการ work from home นะคะ หรือการทำงานที่บ้านนะคะ ในช่วงวิกฤตโควิดแน่นอนการ work from home เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่จะทำให้การทำงานเดินไปข้างหน้านะคะ ไม่มีการหยุด ไม่มีการพักนะคะ ไม่ทำให้เกิดการเสียหายต่อการทำงานนะคะ การเรียนการสอนการทำงานเป็นไปได้ด้วยความราบรื่นตามปกตินะคะ เพราะฉะนั้นการ work from home นะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่จะทำให้การทำงานนั้นมีประสิทธิภาพเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ในวิถีชีวิตใหม่เนาะค่ะ ยังไงก็ตามเนาะการ work from home นี่เราจะต้องมีการเตรียมการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคอมพิวเตอร์ เรื่องการสื่อสารใช้ระบบ Zoom ระบบ Google Meet หรือต่างๆนะคะ แล้วเราก็ต้องมีการตั้งเป้าว่าวันนี้เราจะต้องทำงานอะไรให้สำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันนะคะ มี output อะไรตอนเช้าตอนบ่ายต้องมีความชัดเจน หรือบางครั้งอาจจะต่อตอนเย็นได้นะคะ ประโยชน์ของ work from home เนี่ยมีมากมายหลายประการ แต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือทำให้เรามีความรู้สึกสดชื่น ได้พักเต็มที่ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางนะคะ มีเวลารับประทานอาหาร มีเวลาที่จะทำภารกิจส่วนตัวได้ด้วยความไม่เร่งรีบนักนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถที่จะทำได้ทุกหนทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นที่บ้านนะคะ หรือที่ใดก็ตามที่มี Wi-Fi เพราะฉะนั้นต้องเช็คระบบความเสถียรของ Wi-Fi ให้ดีนะคะ แล้วมีการนัดแนะในการทำงานส่งสารสื่อสารกันให้ได้ดีมีประสิทธิภาพตรงเวลานะคะ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมากนะคะ ก็คือการที่จะทำให้ interaction กันได้ด้วยความเข้าใจกันดีทั้งสองฝ่ายหรือ two way communication นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ ชอบนะคะการ work from home ทำให้เรามีเวลาอยู่กับบ้านอยู่กับต้นไม้สายลมแสงแดดเพิ่มขึ้น แต่ยังไงก็ตามถ้า work from home อย่างเดียว มันก็จะทำให้เราขาดปฏิสัมพันธ์ใกล้ชิดเห็นหน้าเห็นตากัน บางครั้งบางคราวเราก็ต้องไปที่เจอกันประชุมบ้าง พูดคุยกันบ้าง แต่บนพื้นฐานของการคำนึงถึง Social Distancing หรือการรักษาระยะห่างและการใช้มาสก์นะคะ การใช้หน้ากากอนามัย ใช้แอลกอฮอล์เพื่อความปลอดภัยจากโควิดนั่นเองนะคะ ขอให้มีความสุขกับการ work from home on site ออนไลน์นะคะ ตามความเหมาะสมตามความสมดุลของแต่ละสถานที่แต่ละงานนะคะ สวัสดีค่ะ